สนับสนุนโดย เอส เอ็ม อี ดี Bank ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอส เอ็ม อี มีดีให้ดูครับ
รายการที่มีของดีนำมาให้ดูพร้อมความรู้ธุรกิจค่ะ
วิรยุทธ์เชื้อไทยครับ
และสาระพงษ์ปนะ
เจอกันที่ช่องห้ากดเลขห้าทุก สิบโมงของวัน
พฤหัสและศุกร์ค่ะ
สองวันนะครับต่อสัปดาห์
สิบห้านาทีมาเจอกับเราค่ะ
ใช่ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆแต่ว่าช่วงนี้ใครที่ไปเจออาจารย์กุ้งอยู่บนโซเชียลมีเดียให้ระวังหน่อยนะ
ค่ะไม่ใช่นะคะเพราะว่าดังค่ะตอนนี้นะคะถ้าเกิดไปเจออาจารย์กุ้งใน
ดังฮะ
TikTok Facebook Line อาจจะไม่ใช่ละ
ถ้าไป เจอชื่อบัญชี TikTok Facebook ไลน์แล้วเขียนว่าอาจารย์กุ้งนะครับให้ระวังนิดหนึ่งถึงแม้จะเป็นหน้าผมก็ตาม
ค่ะ อืมกรุณาโทรมาถามกันก่อนนะคะ
นะครับ กรุณาทักให้ถูกต้องตรวจสอบให้ดีๆครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่ ธนาคาร เอส เอ็ม อี ดี Bank ไปช่วยกันควานมาเป็นของดีที่ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆเราไม่เคยเห็น
นวัตกรรม
ตอนแรกก็นึกว่าของกิน
อืมไม่
อืม
ผม
กินไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เป็นอะไรคะอาจารย์วันนี้
เป็นนวัตกรรมของทุเรียนครับ
อ๋อค่ะ
ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้เป็นราชาแห่งทุผลไม้
ค่ะ
เรียกว่าโอ้โหใครก็รู้คนจีนนี้นิยมมาก
อืม อยากจะมาเมืองไทยก็เพราะกินทุเรียนเนี่ยแหละนะ
ครับ แต่ว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับไปเริ่มคิดว่าเอ๊ะบ้านฉันอยู่ระยอง
ค่ะ อืม
ระยองฮิ
เออ <laughs> มันมีอะไรล่ะ
นะ ทำยังไงถึงจะเอาทุเรียนมาทำ ครีมบำรุงผิวได้เพราะว่าหน้าตาทุเรียนนี่ดูท่าทางแบบมันน่าจะมีสารสกัดอะไรบางอย่างที่มันดี
เออ เออเขาคิดได้ยังไงนะอาจารย์
เอออันนี้น่าสนใจไปเจอกันกับน้องซัน
อ่า ค่ะ น้องซันค่ะ
นะครับน้องซันนะครับ
ขอเชิญน้องซันค่ะ
คุณนพรุตธนภัทรครับใช่ไหมผมอ่านถูกไหม
ครับใช่ครับธนภัทรชัยทัศน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี สวัสดีค่ะ
ผมอ่านถูกไหมแนะนำ
ค่ะ
ถูกครับ
ตัวนะ
ครับสวัสดีครับผมนพรุตธนภัทรชัยทัศน์นะครับชื่อซันครับผม
อ่า ชื่อซันนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
โอ้โหสูงมากเลยผม ผมเตี้ยไปเลยอะ
เอ๊ะ
ครับ
น้องเขาสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับ
อ่าเห็นไหมว่าอาจารย์ไม่ได้ตรวจ
แต่ว่า
เออ
ไม่ใช่แค่สูง
เออ
ครับ
ผู้ชายบ้าอะไรผิวดีขนาดนี้
เออทำไมผิวดีขนาดนี้
ครับต้องผลิตภัณฑ์ข้างหน้านี่แหละครับ
โอ้โห
ครับ
ทำไมผิวดีขนาดซันเป็นอายุเท่าไหร่นะครับปีนี้
ปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีครับอาจารย์
ยี่สิบแปดเป็น
อืม
ครับ
เจ้าของธุรกิจแล้วครับท่านผู้ชมเป็นเด็กที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เขาบอกว่าซันไปเรียนเมืองจีนเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับคือ
แล้วไปเห็นอะไรที่เมืองจีน
ความฝันนี้แหละครับต้องย้อนกลับไปปีสองพันสิบแปดครับอาจารย์ก็
อ่า
ค่ะ
เป็นปีที่ผมอยู่ที่ปักกิ่งครับ
อื
แล้วก็
อ๋อ
ม
ตรงนี้แหละครับทำให้เกิดไอเดียเพราะว่าเป็นทุเรียนหมอนทองจังหวัดระยองจังหวัดบ้านเกิดผมเองครับ
อืม
อ๋อค่ะ
นำเข้าไปในจีนเยอะมากๆแล้วเลยรู้สึกว่า
อ๋อ
เราอยากแปรรูปอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เคยมีคนทำรวม
อืม
อืม
ถึงเป็นสกินแคร์เพราะว่าสกินแคร์เนี่ยอย่างที่ทราบกันครับผลไม้มีทุกชนิดแหละ
อืม
อืม
ยกเว้นทุเรียนครับก็เลยเป็นเหตุเริ่มต้นว่าเฮ้ยดังนั้นเราเอาทุเรียนมาทำดีกว่า
ใช่ เออ อืม
น่าสนใจเหมือน
ครับ
อืมใช่
กันนะวิธีคิดเริ่ม
ครับ
เออ
ได้นะครับวิธีคิดคือหมายความว่าไปเห็นคนจีนกินทุเรียนเยอะ
เออคิดต่าง เออ
ใช่ครับ
นะฮะหลายปีก่อนเนาะ
ทำไมกินอย่างเดียวเออ
ใช่ครับ
เออพอเห็นกินทุเรียนเยอะก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นผลิตภัณฑ์ที่มาจากทุเรียนมันน่าจะทำมูลค่าได้มากกว่านี้
เออฮะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วพอกลับมาพอคิดได้ที่จีน อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกลับมาทำไง
กลับมาแล้วก็หานักวิจัยเลยครับเพื่อวิจัยทุกส่วนของต้นทุเรียนครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่ใช้เนี่ยผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทุเรียนหรือเป็นเนื้อหรือเปล่าคือไม่ใช่ตรงนั้นนะครับเราใช้ในส่วนของยอดอ่อนและดอกทุเรียนครับ
อือฮึ ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งเป็นส่วนที่ชาวสวนเนี่ยต้องมีการตัดอยู่แล้วตรงนี้ครับ
อ๋อยอดอ่อน อ๋อ ค่ะ เห็นอย่างตามตามภาพเลย
เคยเห็นดอกทุเรียนไหม
ครับ
นั่นไง
เคยเห็น
นั่นไงอาจารย์ตามภาพเลยเห็นแล้วดอกทุเรียน
จะเป็นพวงพวงนะ
ครับ
เออไม่เคยเห็นเนี่ยเพิ่งเคยเห็น
แต่ว่าพวงพวงที่ว่าเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้เฉพาะดอกที่สมบูรณ์แค่ดอกหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
หรือสองดอกเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
อ่าที่เหลือเขาจะปลิดทิ้งหมดอะ
ใช่เลยถูก
นะครับ
อ๋อเขาไปทิ้งหมดเลย
ถูกต้องเลยครับอาจารย์
อืมเขาจะ
และไอ้ตรงทิ้ง
ใช่ครับ
ปลิดทิ้ง
นั้นเราเอามาหรือว่า
ใช่คือในส่วนนั้นนะครับเราจะไม่ไปเก็บจากพื้นนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่เขาตัดเพื่อที่จะเก็บตรงที่อาจารย์บอกครับเราจะนำตรงนั้นนะครับมาใช้เป็นสารสกัดตั้งต้นในการทำสกินแคร์ของเราครับ
เออ อื
แปลว่าตอนทำสกินแคร์เนี่ยต้องไปศึกษาเรื่องต้นทุเรียนเราไปพบอะไรในต้นทุเรียนใน
ม
ใช่ครับ
ในในดอก
เออ
ในส่วนของต้นทุเรียนนะครับในส่วนของสรรพคุณของสารสกัดทุเรียนตัวมันเองนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
อืม
มีสาร antioxidant นะครับที่มีครบทั้งสามตัวไม่ว่าจะเป็น ดี พี พี เอช เอ บี ที เอส แล้วก็ แฟบ ครับซึ่งเรียกได้ว่าถ้าแปลเป็นไทยภาษาง่ายๆครับคือเป็นอนุมูลอิสระที่สมบูรณ์แบบครับในผลไม้ไทยนั่นเองครับ
อ่า อ๋อ มากกว่าตัวอื่นๆ
ใช่ครับคือตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีแค่หนึ่งถึงสอง
ถ้าเทียบกันมันจะเทียบได้ไหม
ตัวแต่ของเราเนี่ยเรียกได้
อ่า
อ๋อ
ว่ามีสามตัวอย่างที่เรียนแจ้งไปเลยครับอาจารย์
มันเป็นสารสกัดที่มีความสมบูรณ์ในแง่ของการที่จะมาใช้งาน
ใช่ครับ
อืมในการต่อต้านริ้วรอย
เกี่ยวกับเรื่องของการทำ ต่อต้านริ้วรอยหรือว่า
อ๋อ
ครับ
ช่วย
ค่ะ
ช่วยเรียกว่าอะไร
ย้อนวัยไง
ลดลด ย้อนวัย
อา
ย้อนวัย
ย้อนวัยค่ะย้อนวัย
ย้อนวัย ช่วยช่วยนิดนึงนะฮะ
เออ
ครับ
อ่า
ค่ะ
นะครับก็เลยเอามาเริ่มต้นคิด
อืม
ทีนี้ต้องใช้วิทยาศาสตร์แล้ว
ใช่ครับ
เออ
ใช่เลย
อันนี้ต้องใช้วิทยาศาสตร์แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ใครมาช่วย
คือพอหลังจากตรงเราได้สารสกัดมาครับซึ่งก็มีทางทีมทางสวทชครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกมบูรพาครับ
อืม
ที่ช่วยมาเสริมสร้างแล้วก็ผลักดันในความเชื่อมั่นของสารสกัดสารตั้งต้นของเราศักยภาพมาผสมกับเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ออกมาเป็นสกินแคร์เพื่อตอบโจทย์กับผู้ใช้ทุ
อืม
อันนี้ใช้เวลา
กรายครับ
อืม
วิจัยอยู่นานไหม
นานครับใช้เวลาตั้งแต่ สองพันสิบแปด นะครับจนกว่าจะออกมาเนี่ยจนเป็น สองพันสิบเก้า ซึ่ง สองพันสิบเก้า ออกมาเนี่ยก็ออกเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวในระหว่างที่ออกผลิตภัณฑ์ตัวแรกมาครับอาจารย์เราก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆเพื่อมานั่ง
ค่ะ ค่ะ
develop กันมีทั้ง อาร์ แอนด์ ดี มานั่งดูว่าเหมาะสมไหมทำแบบนี้เหมาะสมไหม
ครับ ครับ
อืมแล้วมีการเทสต์กับผิวไหมว่า
ถึงออกมาได้ครับ
เอ๊ะ เราใช้แล้วมันเห็นผลลัพธ์ในกี่วัน
เรามีการ test ครับแต่จะออกไปในทางว่าปลอดภัยต่อผู้ใช้และไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองคือไม่ว่าคุณจะเป็นสภาพผิวไหนเนี่ยก็ใช้ได้แน่นอนเพราะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
lab test ครับ
ท่านผู้ชมฟังดูตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่าน้องเขามีไอเดียในเรื่องการทำธุรกิจในลักษณะที่มองเห็น
อ๋อค่ะ
ครับ
เรื่องของคุณค่า
อืม อืมค่ะ
ของตัวผลิตภัณฑ์มาก่อนนะ
เขากล้าคิด
ครับ
เขากล้าคิดต่างและเขาเขาคิดว่าความคิดต่างของเขาเนี่ยมันต้องใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยไปหาทาง
ต่าง ค่ะ อืม สวทยสวทช
มหาวิทยาลัยสถาบันอุดมศึกษา
ค่ะ
ครับ
อาจารย์นักวิจัยต่างๆมาช่วยใน
ค่ะ
ครับ
ที่สุดก็ออกมาเป็นสารสกัดที่ตั้งต้นทำสิ่งเหล่านี้
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ได้ ตอนนี้พอมันออกมาปุ๊บทำอะไรมาได้บ้างคุณซัน
ใช่ครับ
เออ
เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะพี่
คือพอพอ
รางวัล
พี่ซาร่าช่วยตามหน่อยว่า
ครับ
อะ
ออกมาเป็นอะไรได้บ้าง
คือขอขอย้อนไปนิดนึงนะครับพอมันออกมาเนี่ยนอกจากในส่วนที่เรานำมาใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือก่อนจะมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าถามว่ายอดอ่อนและดอกดีอย่างไรเนี่ยเราได้ช่วยเป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกรด้วย
อืม
อื
อ๋อ๋อ
แทนที่เขาจะต้องตัดแล้วเขาก็ทิ้งแล้วก็จบกัน
ทิ้ง
อืม
ไปเนี่ย
เดิมทีเดียวคือตัดดอกแบบนี้ครับช่อดอกหรือใบพวกนี้ตัดทิ้งทั้งนั้นครับไม่มี
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
การ
แล้ว
ไม่มีมูลค่า
คือเรารู้ได้ยังไงว่าไอ้ดอกทุเรียนเนี่ยมันสามารถเอามาทำเป็นครีมได้เพราะว่าทุเรียนมันมีหลายส่วนนะบางคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักดอกทุเรียน
ใช่ คือต้อง ใช่ครับ คือถ้าเป็น basic เลยเนี่ยก็คือว่าเรารู้สึกว่าในเมื่อลูกเนี่ยมันจะทำให้สมบูรณ์แบบได้เหมือนคนเราอะครับเราต้องรู้สึกว่าเราต้องไปหาหัวใจของทุเรียนให้เจอก่อนว่าทุเรียนน่ะส่วนไหนสำคัญที่สุดเราก็มองว่าถ้าเกิดลูกมันออกมาได้สมบูรณ์เนี่ยแปลว่ามันต้องมีแหล่งสารอาหารครบเรา
ค่ะ อืม อืม
อืม
อืม
จึงมองว่าตรงนี้แหละคือ key หลักของเราสำคัญเลยว่างั้นเราทำไมไม่ลองใช้ดอกและยอดอ่อนของทุเรียนมาทำดูล่ะ
อ
ประเด็นคือพอืมันมาเป็นสารสกัดเนี่ยมันต้องปลอดภัย
ม อืม
ใช่ครับ
เพราะนั้นตอนเลือกวัตถุดิบในสวนน่ะ
อืม เออเราไปเลือกยังไง
มันต้องเลือกสวนที่มีความปลอดภัย
ใช่ก็ต้องเป็นเกษตรปลอดภัยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเป็น
ว้าว
ต้นทาง
เป็นที่รักของศัตรูพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่
ค่ะ อืม
<laughs> คืออันนี้พูดถึงทุเรียนใช่ไหม
เราก็ต้อง พูดถึง
ใช่
ที่รัก
ทุเรียนพูดถึงทุเรียนนะครับ
เป็นที่รักของศัตรูพืชก็จะใช้สารเคมีน้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ไม่ครับคือสารเคมีมันจะเยอะมากทีนี้เราก็เลยต้องไปหาสวนที่เป็นเกษตรปลอดภัยว่าทำยังไงให้แบบไม่เอาเคมีเยอะโดยที่แบบไม่มีผลกระทบต่อสาร
อ๋อ ค่ะ อ่า
อืม
สกัดของเราที่ออกมาเป็นสกินแคร์
อ่า
แล้วก็ใช้
ในข้างหน้านี้เองครับ
อ๋อค่ะ
เทคโนโลยีในการดูแลเพื่อให้
อืม
ครับ
ปลอดภัยจริง
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ๆเรียกว่ามีการรับรองรับรอง
ครับ
ถึงจะได้สารสกัดที่มาทำอันนี้
อืม แล้วเขาได้รางวัลอะไรบ้าง
อ่า
ครับก็ออกมาเป็นรางวัลส่วนมากก็จะเป็นรางวัลนวัตกรรมเลยครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็รางวัลอันดับหนึ่งในจังหวัดระยองครับ
คิดต่าง ค่ะ
เอ็ม เอสเอ็ม
ค่ะ
อี Provincial Award ครับ
อ่าอันนี้นะครับรางวัลนี้
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ครับในปีที่แล้วครับ
นะครับ
Seven Innovation นะครับ Creator Award ครับ
อืม ครับ
อื
จากซี พี โอ ครับ
เรียกว่ากวาดรางวัลมาพอสมควรทีเดียวนะครับ
มได้อันดับหนึ่งเลย
ครับ
เรียกว่าไปที่ไหนก็ได้รับรางวัลอยากรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไงใช้ยังไงคุณซา
อืม ค่ะ
ครับ
ร่าช่วยอธิบายหน่อย
อืมมีอะไรบ้างคะเนี่ยดูมี
อ่ะ
ก็ในส่วนของเริ่มต้นที่
หลายอย่างมาก
Hero Product เลยนะครับก็ตัวที่หนึ่งครับตัวนี้นะครับตัว
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
ฮีโร่อ่า
ตัวเซรั่มครับก็เป็นตัวที่พาไปรับรางวัลมานี่แหละครับต้องพูด
อืม
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ครับ คือเราเนี่ยนะครับในการคิดค้นผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวออกมานะครับในเซรั่มของเราเนี่ยนอกจากสารสกัดทุเรียนที่บอกถึงสรรพคุณไปช่วงต้น
ค่ะ
อ่ะอันนี้
แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถือนิ่งๆนิดนึงกล้อง
เรา
อ่า
จะได้
ก็
ค่ะ
ซูมได้
ครับเราก็มีในส่วนของนวัตกรรมเข้ามาใส่นะครับ
อืม
อืมค่ะ
อย่างที่เห็นเลยคือ The Power Egg Hya นะครับก็คือไฮยาลูโรนิกทั้งหมดแปดชนิด
อืม
อ
เพื่อมาตอบโจทย์แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยหรือผู้ที่มีความกังวลในเรื่องของผิว
ืม
อันนี้เป็นเซ
ที่อาจจะขาดน้ำ
อ่ะ
เซรั่มเหรอ
อย่างนี้ครับเป็นเซรั่มครับ
อ่าเดี๋ยวลองนะคะ
อ่า
หยดเซรั่มเราใช้แค่
ใช่ครับ
โอ้
หยดเดียวไหมคะเวลาเราทาหน้าค่ะ
ใช้แค่จริงๆเวลาทาหน้านะครับคือขอแค่เน้นทาให้ทั่วผิวหน้าดีกว่าหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องใช้ให้ชุ่ม
ค่ะ แล้วเราต้องตบไหมไอ้ตัวนี้มัน
ได้ครับตบแล้วก็ใช่ครับตบแล้วก็ปาดให้ทั่วๆใบหน้าได้เลย
encapsulate ไหม เออเป็นนวัตกรรม encapsulate ไหมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง
ครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับพอมันเป็นเหมือนอย่างที่บอกครับพอมันเป็นแปดไฮยาใช่ไหมครับหมายความว่ามันมีไฮยาทั้งหมดแปดชนิดเนี่ย
อืม
อืม
มันจะมีโมเลกุลขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับบำรุงผิวได้ทุกชั้นอย่างสมบูรณ์แบบได้เลยครับ
ค่ะ อ
อืม
ื มก็คือเราก็ตบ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 ไปนะเวลาเราใช้เซรั่มไม่ใช่ถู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 นะท่านผู้ชม
ครับ
ตบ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 ให้มันซึมเข้าผิวนะคะก็คือเซรั่มจะเป็นตัวแรกเอ้ยไม่ใช่
อ่า
ใช่ครับ
ดิตัวแรกต้องเป็นตัวนี้ก่อน
ใช่ครับแต่ก่อนแต่หลังจากเซรั่มเสร็จนะครับก็ต้อง
โทนเนอร์
ค่ะ
ย้อนกลับมานิดนึงครับก่อนที่จะไปเป็นเซรั่มนะครับก็อยากจะแนะนำให้ผู้ใช้ครับเพราะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยทำไมใช้แล้วผลลัพธ์เราเห็นไม่เท่ากัน
อืมดีเนื้อดี
ครับ
บางทีหลังเราทำความสะอาดใบหน้าเสร็จเนี่ย
ค่ะ ล้างหน้าเออ
บางทีผิวเรามันปิดอยู่
ผู้ชายไง
อืมเออ
ใช่ผู้ชายเหมือนกันผู้หญิงก็เช่นกัน
เออ เออ
เราก็เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมผิวเรามันบำรุงแล้วมันไม่ได้ไปที่ที่ที่ดีที่สุด
อื
อ่
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโทนเนอร์เนี่ยเหมือนกับ
า
key ปัจจัยครับเพื่อไปเปิดรูขุมขน ให้พร้อมรับ
อ่า
อืม
บำรุงก่อนนั่นเองหลังจากใช้โทนเนอร์เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อ๋อโหนุ่มเลย
ไม่ว่าคุณจะบำรุงด้วยตัวไหนเนี่ยผิวคุณจะเปิดพร้อมรับแล้ว
มันจะซึมเข้าผิวได้
อ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ความลับอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
ืมค่ะ
ใช่ครับ
นุ่มเลย
นะครับถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้านี่ผมจะเปลี่ยนมือนางแบบนะฮะ
ค่ะ <laughs> มือนางเอกแบบไม่ผ่าน ยกน้ำหนักเยอะค่ะยกเหล็กเยอะไอ้ตัวนี้เป็นอะไรคะตัว
ครับ ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าครับคือทุกผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครับเราอย่างที่บอกเลยครับว่าถึงเราจะเป็นตัวเล็กก็จริงแต่เราเข้าไปหาปัญหาของผู้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าอย่างเจลล้างหน้าเนี่ยครับอาจารย์คืออย่างผู้ชายเราเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเวลาล้างหน้าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าสะอาดยังไงให้มันผิวรู้สึกมันแห้ง
เจลล้างหน้าก่อน ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่เพราะว่าผู้ชายอย่างผมเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับเรื่องผิว
เออไม่แห้ง
ใช่
เออ
ก็จะใช้อะไรก่อนไม่รู้ว่าล้างล้างหน้าไปเรื่อย
อืมอืมอืม
ครับ
นะฮะจะจำเป็นขนาดไหนมันต้องใช้เจล
ทีนี้ ใช่เพราะมันจะเป็นครับเพราะว่าพอเป็นเจลใช่ไหมครับเราต้องมั่นใจว่าล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งสกปรกเนี่ยหายไป
ค่ะ
อืม
หน้าไม่แห้ง
แต่ความชุ่มชื้นต้องยังคงอยู่
อ
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่หน้าแห้งเนี่ยปัญหาผิวทั้งหมดที่ผู้ใช้กังวลริ้วรอยหรือว่าหน้าแห้ง
ืม อืมริ้วรอย
มันจะมีคันๆด้วยนะ
หรือว่าอะไรพวกนี้
เออเออเออ
ยิบยิบ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ยิบยิบ
เพราะว่าหน้ามันเกิดความชุ่มชื้นครับทีนี้เนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงสำคัญ
อ่า
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนอย่างที่บอกครับว่าบำรุงดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าจุดเริ่มต้นมาไม่ดีเนี่ยมันก็เหมือนบำรุงแล้วไม่เห็น
อืม
อ่ะแสดงว่า
ผลครับ
อ่าโอเค
ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่า
ใช้โฟมล้างหน้า
ล้างหน้าก่อน
เจลล้างหน้าก่อน
ก่อนเออเป็นเจลนะคะเนื้อเจล
เจลล้างหน้าแล้วมาโทนเนอร์
แล้วก็มาโทนเนอร์
โทนเนอร์ก็ต้องเลือกโทนเนอร์ที่เปิดรูขุมขนที่ทำความ
โทนเนอร์ เออ
ใช่ครับ
สะอาดลึกลงลึกลงไปใต้ผิว
ค่ะ เป็นโทนเนอร์ตัวนี้แล้วก็ไป
ครับ
อ่า
ต่อเซรั่ม
เซรั่มใช่ครับ
เซรั่ม
อ่าเซรั่มแล้วไปยังไงคะมันมี day cream night cream
คือ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยจะบอกว่าแล้วแต่ต้องเราทำมาให้ค่อนข้างผู้ใช้เนี่ยมีสิทธิ์เลือกหลายๆตัวครับ
เออ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือถ้าเกิดมองแล้วว่าไม่ชอบในเซรั่มเนี่ยครับก็มีเป็นตัว Jelly Sleeping Mask ครับทั้งสามสูตรเลยครับ
ก็คือเป็นยัง
คือ
ทำไมต้องมีสามสูตรเนี่ย
ไงนะคะเออทำไมอ่ะ
คือต้องมีสามสูตรอย่างนี้ครับคือว่าในส่วนหนึ่งครับเราทำมาเพราะผิวแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาไม่เหมือนกันแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ก็ชอบไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับคือผิวของเจล Jelly Sleeping Mask เนี่ยมันจะเป็นผิวเดียวกันหมดคือเราทำมาเพื่อไม่ให้รู้สึกเหนอะหนะแล้วก็รู้สึกผิวบางเบาในตอนกลางคืนก่อนนอน
อืม อืม
ในสามตัวนี้นะครับตัวสีชมพูเนี่ยช่วยในเรื่องของ
อืม
aging ครับ
อืม
แล้วก็สีฟ้าครับช่วยในเรื่องของสิวรอยดำ
อืม
อืม
รอยแดง
อืม
รวมถึงสีเทาครับช่วยในเรื่องของ
อ๋อ
whitening ครับ
สรุปว่าผมอ่ะจะเอาทั้งชุดวันนี้ อยากได้ทั้งชุด
whitening
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้ทั้งชุดเนี่ยคือทำยังไง
whitening นี่คือทา ทาทั้งกลางวันกลางคืนได้ whitening ถูกปะ
ได้หมดอ่า
ครับใช่ครับ
แล้วตัวนี้ก็คือเป็น sleeping mask สีชมพูสำหรับคนที่มีริ้วรอยอายุเกินสักแบบสี่สิบ
เป็นกลางคืน ใช่ครับ
up หรืออะไรอย่าง
ใช่ครับ
อ่า
เงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้คนแพ้ง่ายเนอะเป็นสิว
อยากได้แล้วอยากได้แล้ว
ใช่ครับ
อยากได้แล้วโอ้โหปล่อยโปรไหม
อยากได้แล้วเอา
ปล่อยโปรไหมล่ะวัน
ครับ
เอาท่านผู้ชมเอาให้ทันนะเอาให้ทัน
นี้ โอ้โหผิวดีมากท่านผู้ชมคือทาเข้าไปแล้วซึมเข้าไปหายเข้าไปเลยในมือแล้วมันนุ่มมากเลยค่ะ
ครับ
อ่าเอาให้ทันเอาให้ทันวันนี้ปล่อยโปร
อืม หอมด้วยค่ะอ่ามี
ครับก็ในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้นะครับก็เป็นเซ็ตราคาพิเศษครับเหลือเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
มีทุกตัวให้เลยเหรอคะ
มีทุกตัวตามภาพเลยครับคือจริงๆต้องพูดอย่างนี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทจริงๆเนี่ยได้แค่เซรั่มขวดเดียวเพราะอย่างอื่นมันเกินหมดแล้ว
อันนี้คือมาแจก
ราคาเต็มเท่าไหร่เนี่ย
อันอันนี้คือราคาเต็มประมาณ สี่พัน กว่าบาทเพราะว่าแค่กระปุกที่เห็นข้างล่างครับกระปุกละแปดร้อยเก้าสิบ
อ่า
กระปุกละแปดร้อยเก้าสิบ
บวกกับ ก็คือเป็นเหมือนก็ สองพัน กว่าบาทแล้ว
อ่า
บวกกับเซรั่มอีก หนึ่งพันสองร้อยห้า สิบ
เออ
แล้วก็กระเป๋ารักโลกอีก
อ่ะแล้วตัวมีเซรั่มมีครีมสามกระปุกแค่นั้นใช่ไหมคะสามอันอ๋อไม่ได้มีตัว
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เป็นกระเป๋ารักโลกเพิ่มเติมมา
อ๋อมีกระเป๋ารักโลกก็คือตัวนี้มาเป็นเซต
ซึ่ง ใช่ครับ
อ่ากระเป๋านี้เขาทำจากขวดน้ำนะ
จะได้ จะได้เป็นแบบนี้เลยครับกระเป๋านี้
ขอดูขอดูขอดู
อ่า
ก็คือทำมาจากขวดพลาสติกครับขวดเพชรใช่ครับ
ทำจาก โอ้ดีจังเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าได้เซตนี้ไปคุ้มมาก
อืม
ผมกล้าการันตีเลยว่าออกรายการนี้
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นได้ครีมทั้งสามสูตรนะคะแล้วก็ตัวเซรั่ม
ถึงมีราคานี้ ใช่ครับ ครับ
ซื้อที่ไหนซื้อ
ใช่ครับ
ซื้อที่ไหนซื้อ
ที่ไหน
สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรตามที่ขึ้นเลยครับ
ที่ไหน ค่ะ
หรือว่าจะเป็น ไลน์ ก็ได้ครับ แอดชื่อแบรนด์ครับ แอดแล้วก็ D U R R I A N A R ครับ
คือจริงๆนะท่านผู้เออ
มีคิว อาร์โค้ดอยู่
Adrena ครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เช่นกันครับ แล้วก็
ถ้า
อ่า
บอกเลยครับว่าจากรายการนี้ครับเอสเอ็ม
เออ ให้กี่เซตให้กี่เซต
อี เอสครับ
อ่า
ให้กี่เซตคะไม่จำกัดเลย
ตามตามไม่จำกัดเลยครับ แต่ก็ของมีจำนวนจำกัดนะครับ
อือ อ่ะของมีจำนวนจำกัดนะคะโทรเบอร์นี้
คือหมายถึงว่าคนนึงเนี่ยคนนึงเนี่ยซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ผมยินดีเลยแต่แค่กล้าการันตีเลยว่าคือราคาที่พูดอยู่นี้เนี่ยไม่มีทางหาเจอแม้กระทั่งในออนไลน์
เออ
หรือเปิดบูธก็ตาม
เอออันนี้คือเอามาให้ทดลองใช้
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะหรือว่าอยากจะมาซื้อไปตุนนะคะ
คือคือเป็นเป็นเซตที่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยราคานี้เนี่ยนอกจากพิเศษเฉพาะรายการแล้วเนี่ยมันเป็นการฉลองรางวัลที่เพิ่งได้รับด้วยครับ
เออ ค่ะ
อ๋
อืมโอ้โ
ก็เลยทำราคานี้
อ
ห
มาเพราะว่าอยากให้ผู้ใช้ทุกคนเนี่ยพิสูจน์ว่า
ค่ะ
รางวัลที่ได้มาเนี่ยคือรางวัลที่ผลิตภัณฑ์เรามีคุณภาพจริงนะ
เป็นเซต
ค่ะ
ครับ
ที่เอามาแจกกันพูดกันตรงๆ
ใช่
ค่ะโทรมาไม่มีคนรับรอก่อนนะคะเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์โทรกลับนะ
อ่า
ใช่ครับ
คะ
คือเดี๋ยวผมเราไปโทรกลับ
แต่ใครอยู่ใครอยู่สนามเป้าตอนนี้แวะมาที่ช่องห้าข้างล่างได้
ค่ะ
ครับ
เลยเจอกัน
ค่ะเขามีบูธด้วยวันนี้มาออกบูธด้วยนะคะ
เขามีบูธ อ่ามาออก
ใช่ครับ
หรือว่าโทรเข้ามาตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ
บูธด้วย นะครับโทรมาเลยนะครับโทรมาเบอร์นี้
ชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์ย้ำอีกค่ะ
ดูเรียนนา
ชื่อแบรนด์ดูเรน่าครับ
ดูเรียนา
ดูเรียนก็คือเป็นภาษาอังกฤษก็คือดูเรียนนะคะแล้ว
ทุเรียน
อ่า
หน้าก็คือหน้าค่ะคุณจะได้จำ
ใช่ครับ
อ่า
ได้นะคะ
ดูเรียนา
จริงๆจริงๆก็กิมมิกนิดนึงครับอาจารย์คือว่าดูเรน่าก็มาจากอย่างที่ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
คือดูเรน่าก็คือทุเรียนนะ
อ่า
บวกกับคำว่าดูแลหน้า
อืมดี
รวม
เออ
ไม่ใช่ว่าทุเรียนหีเพราะ
กันเป็นดูเรน่า
ดู
ว่ามาจาก
<laughs> มาจากระยอง
มาจากระยอง
ดูเรียน
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับเวลาของรายการหมดแล้วแหมวันนี้สนุกสนานนะครับแล้วก็ราคาดีมากอย่าลืมโทรเข้ามาต้องโทรเลยนะครับเอสเอ็มอี
อ่ะดูเรียนอ่ะ ค่ะโหสนุกสนานค่ะ ค่ะ ซื้อไปตุน
มีดีให้ดูครับผมวีรยุทธ์เชื้อไทยและ
ค่ะ และซาร่าพงษ์ปนาค่ะ
เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมครับ สิบโมงถึง
ค่ะ
สิบโมงสิบห้า
หยิบรีโมทกดเลขห้าค่ะพบกันค่ะ
ค่ะเจอกันที่นี่นะครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อยู่กับจารุณีนะคะ และแน่นอนว่าหลายท่านเห็นไปแล้วนะคะสำหรับกางเกงที่สวยสวยใส่สบายมากๆ ทุกอิริยาบถคือคุณจะดูดีนะคะ และที่สำคัญคือบอกได้เลยว่าสามารถแต่งตัวใส่กับเสื้อผ้าได้หลากหลายแนวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวที่คุณอยากจะไปเที่ยวนะคะ ออกนอกบ้านนะคะ ไปเรียกว่าอะไรอะไปทำกิจกรรมต่างๆรวมไปจนถึงคุณอยากจะอยู่บ้านพักผ่อนทำงานบ้าน
ค่ะ
คุณก็สามารถคล่องตัวคล่องแคล่วได้กับกางเกงจารุณีวันนี้ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราให้สีสันที่คุณแต่งตัวง่าย ๆ ไป ไม่ว่าจะเป็นสีข้างเคียงดิฉันตรงนี้สีแรกก็คือสีดำนั่นเองนะคะ สีดำตรงนี้นะคะ แต่งกับชุดอะไรก็สวยก็เข้าไปหมดเลยค่ะ ต่อมาสีที่สองที่คุณจะได้แน่นอนก็คือสีแดงเลือดหมูค่ะยังไม่หมดนะคะสำหรับสีที่สามที่หลายคนชื่นชอบและเรียกร้องให้มีคือสีกรมท่าค่ะ ยังไม่หมดค่ะหลายคนบอกมาว่าอยากได้สีเฉดอ่อนบ้างนี่ค่ะน้ำตาลอ่อนนะคะสี่ตัวตรงนี้เราให้ไปแบบฟิกสีนะคะสี่ตัวเลย แต่อีกสามตัวที่เราแถมฟรีให้ในรายการนี้เท่านั้นเราขออนุญาตคลาสสีแล้วกันเนาะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าเป็นผ้าแบบเดียวกันทรงเหมือนกันนะคะมีกระเป๋าสองข้างแล้วก็มีเชือกที่จะปรับระดับเอวได้เราให้ไปเหมือนกันเลยนะคะแต่เราจะสุ่มสีให้อีกสามตัวค่ะทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ไปแล้วนะคะเจ็ดตัวยังไม่พอโทรมาให้ทันห้าสิบสายแรกนี่ได้ไปเลยค่ะกางเกงชั้นในที่เป็นขอบเอวสูงขึ้นมาแบบนี้เต็มตัวนั่นเองนะคะเวลาใส่กระโปรงเครื่องแบบหรือกางเกงที่มันแบบฟิตฟิตนิดนึงนะคะเราใส่กางเกงชั้นในแบบนี้เข้าไปนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะโทรมาเลยให้ทันห้าสิบสายแรกได้ฟรีไปเลยนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้
ค่ะ เรียกว่า ค่ะ
คุ้มมากกี่ชิ้นนะ
สิบสองชิ้น
สิบสองชิ้นแม่คะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ค่ะสิบสองชิ้นค่ะเฉลี่ยตัวละแค่แปดสิบสี่บาทนะคะเป็น
โอ้โหราคาดีมากค่ะ
free size ด้วยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาแล้วชอบมากตรงที่วันนี้ค่าส่งแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นด้วย
ปกติสองร้อยแล้วคิดดูนะคะสิบสองชิ้นนี่ก็หนักๆเลยนะเออเอาค่าส่งไปเลยแค่ห้าสิบบาทนะคะทั้งหมดนี้นะคะอยากให้รีบโทรมาให้ทันเพราะว่ากางเกงจารุณีคือฮิตมากฮอตมากมันใส่สบายมากๆเหมาะกับอากาศที่ร้อนนะคะแล้วมันก็ปรับได้เนาะทั้งเรื่องของเอวที่เป็นยางยืดนะคะแล้วก็สะโพกเนี่ยขยายได้ถึงสี่สิบแปดนิ้วเลย
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ สี่สิบแปดนิ้วแบบสบายๆนะคะ แล้ว วันนี้ต้องบอกว่า สิบสอง ชิ้นที่คุณได้ไปได้ทั้งกางเกงที่คุณใส่ข้างนอกสวยๆ กางเกงที่คุณใส่ข้างในคุณก็รู้สึกสวย วันนี้จารุณีจัดแบบเต็มมาให้สำหรับใครที่อยากได้กางเกงที่เรียกว่าใส่สบายเนื้อผ้าเบาเหมาะกับอากาศบ้านเรา วันนี้ต้องบอกว่าจารุณีนะคะทำกางเกงตัวนี้มาให้เพื่อตอบโจทย์คนที่อยากได้กางเกงจำนวนเยอะๆ เอาไว้ใส่อยู่บ้าน เอาไว้ใส่ไปรับลูกรับหลานที่โรงเรียน เอาไว้ใส่ไปทำบุญนะคะ วันนี้นะคะ รอบเอว ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ นิ้ว สะโพก สี่สิบถึงสี่สิบแปด นิ้วนะคะ ความยาวหน้าขานะคะ ตรงหน้าความยาวของกางเกงนะคะ อยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะคะ ความยาวเป้า สิบสี่ นิ้วไม่รั้งเป้านะคะ ใส่สบาย เอาไว้ใส่ออกงานไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ไปห้างนะคะ หรือว่าจะไปเดินเล่นไปพบปะเพื่อนฝูงเสาร์อาทิตย์ได้หมดเลย แต่กางเกงชั้นในกระซิบเบาๆแล้วกันนะว่า มีจำนวนจำกัดถ้าเซ็ตที่หมดแล้วอ่ะคุณอาจจะได้เซ็ตแค่กางเกงกางเกงชั้นในไม่ได้แล้ว ฉะนั้นวันนี้เซ็ตที่มีกางเกงจารุณีแล้วก็กางเกงชั้นในยังมีอยู่ใครที่อยากได้ ต้องรีบโทรตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวมิ้งเองเป็นหนึ่งคนเลยที่มีกางเกงเต็มตู้มากๆ แต่ว่ากางเกงที่ได้ใส่บ่อยๆ คือจารุณีค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไลฟ์สไตล์ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราอยากได้กางเกงที่มีความรู้สึกว่าเบาเย็นนะคะ สบายพริ้วไหวนะคะ เวลานั่งเวลาลุกนะคะ รู้สึกว่ามันไม่รัดช่วงข้อช่วงขา จะได้ไม่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวเป็นรอยแดงเดี๋ยวแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาจริงๆอ่ะใส่อ่ะคือตอนนี้เลี้ยงลูกเนาะก็ไม่อยากใส่อะไรที่มันโชว์หัวเข่า มันจะดูโป๊หรือด้านหลังเราก็ไม่กลัวว่าถ้าเอ้ยถ้ามีคนมาเห็นเดี๋ยวมันจะแบบว่าเหมือนกับอะไรอ่ะ เห็นข้างหลังหรือเปล่า ก็กลัวดูโป๊อีกนะคะ จารุณีคือตรงกลางที่ทำให้เราดู safe นะคะ ดูเรียบร้อยดูเหมาะสมในทุกโอกาสนะคะ ใส่ไปรับลูกที่โรงเรียนก็ได้ทำงานบ้านแล้ววิ่งไปเลยก็ได้นะคะ และที่สำคัญต้องบอกเลยว่ามีกระเป๋า อันนี้ชอบสุดๆ มีสองข้างนะคะ ใส่เหรียญก็ได้ ใส่กุญแจรถก็ได้นะคะ ใส่ของได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือจะบอกว่าเอวยางยืดตรงนี้มีเชือกผูกนะคะ มีเชือกผูกให้คลายได้นะคะ ให้ผูกได้นะคะ แบบสบายใจนะคะ อยากให้มันแบบว่าคือลูกอ่ะบางทีมาเกาะขาเราอ่ะเราจะดึงกางเกงแม่ แต่ถ้าเราผูกไว้แล้วอ่ะจะดึงไม่ลงนะคะ แต่ถ้าไม่มีเชือกผูกนี้หล่นแน่นอนนะคะ อันนี้คือ แม่ต้องการความ safe นะคะ และที่สำคัญชอบตรงที่มันยืดได้นะคะ ใส่สบาย เป็นกางเกงขาบานที่ใส่สบายมากความยาวกำลังดีนะคะ ยืดถึงปลายขาเลยนะคะทำให้ดูเพรียวดูชะลูดด้วยสำหรับใครที่แบบอยากดูสูงขึ้นให้ใส่ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูสวยขึ้น ก็ให้ใส่ตัวนี้เหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ดูสิคะ
สวยมาก อันนี้สวยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไปวัดได้นะคะ
อันนี้ ไปวัดได้นะคะ แล้วก็ไปงานวันแม่ได้ด้วย
ดูดีมาก
ที่โรงเรียนนะคะ ไปทำกิจกรรมเรียบร้อยเรียบร้อยได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือสมมติว่าเป็นลุคสบายๆก่อนนอนแล้วกันเนาะอ่าเป็นยังไงบ้าง
ก็อยู่บ้านได้เนาะ
อยู่บ้านนะคะเป็นเป็นลุคอ่าเตรียมอาหารให้สามีละกัน
ค่ะ
เออนะคะ เป็นลุคแบบอยู่บ้านสบายๆนะคะ
ก็คือใส่เสื้อปล่อยๆก็ได้เข้ากันกับกางเกงนะคะ
แล้วคือเป็นเสื้อได้ทุกแนวเลยนะหรือแม้กระทั่งว่าสมมุติว่าจะเป็นจารุณีแล้วก็จะเป็นโทนสีอื่น
อืม อ่ะลองหยิบสีอื่นมาบ้าง
นี่
เฮ้ยเข้ากันมาก
สวยไหม
เอออันนี้เข้าเข้าเข้า
เนี่ยถ้าคุณมีเสื้อสีฟ้าๆขาวๆแล้วคุณใส่กับกางเกง
ค่ะ
สีโทนนี้นะ ก็คือเข้ามากนะคะ
อืม
แล้วชอบอีกอย่างหนึ่งตรงที่เขาเป็นแบบเป้ายาวไม่รั้งเป้าเพราะมิ้งเป็นคนที่ใส่กางเกงอะไรก็จะชอบรั้งเป้า ความยาวของเป้ามันประมาณสิบสี่นิ้วมัน
อืม สิบสี่นิ้วคือกำลังดีอืม
กำลังดีไม่ยาวไปแล้วก็ไม่สั้นไปนะคะแล้วใส่สบายชอบความเบาของเนื้อผ้าที่เวลาใส่แล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่หนักไม่หนักเนื้อหนักตัวนะคะแล้วสะบัดตากแห้งก็คือแทบจะไม่ต้องรีดอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่คือต้องบอกเลยว่าถ้าใส่กางเกงทรงนี้นะคะคุณแม่เดินไปไหนไม่สะดุดอันนี้คือข้อดีนะคะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ใส่กางเกงขายาวลูกเดินขึ้นบันไดไปวัดไปวาบางทีสะดุดชายกางเกง
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ จริงๆ
แล้วนี่นะคะกางเกงจารุณีเห็นไหมใส่ปุ๊บมันก็ไม่ได้สั้นเกินไปพอเรานั่งไขว่ห้างยังไม่เห็นหัวเข่าเลยค่ะแม่ขานี่ก็คืออคุณแม่อีกท่านหนึ่งที่คนละไซส์กับเราเลยนะจะเห็นว่าก็ดูพอดิบพอดีเห็นไหมคะว่ากางเกงอ่ะมันไม่ได้ยาวมาถึงข้อเท้า
ค่ะ นี่แล้ววันไหนใส่มาทำงานอ่ะต้องบอกเลยนะว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าเป็นจารุณีเพื่อนๆนึกว่าซื้อกางเกงแพงๆใส่มาทำงานเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน
อืม อ่า ใช่ไหม
mix and match กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากแล้วจะเห็นเลยว่าคนต่างวัย
ใช่ค่ะ อืม
ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันแต่ใส่จารุณีเหมือนกันได้สวยๆได้เลย
คือคุณเปลี่ยนแค่รองเท้าเนาะใส่
ค่ะ
accessory นิดหน่อยนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนลุคได้แล้วแล้ววันนี้
ใช่ ค่ะ
ได้ไปถึงเจ็ดตัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีกระเป๋าทุกตัวด้วยนะคะกระเป๋าสองข้างไม่ใช่กระเป๋าหลอกแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะเหมาะกับอากาศเมืองไทยค่ะแม่ค่ะเพราะเมืองไทยมันร้อนจ้ะ
อ่า
ระบายอากาศได้ดีนะเราทำมาให้ดูแล้วว่าผ้ามันเบาจริงจะได้นึกภาพออกแต่นะตอนนี้ที่ใส่อยู่กับตัวคุณรู้สึกว่าแบบเย็นสบายอ่ะด้วยเนื้อผ้ามันก็เย็นมากๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อบไม่ร้อนไม่อับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องสีตกนะจ๊ะสีไม่ตกจ้า
ใช่แล้ว สีไม่ตกนะคะแล้วใครที่อยู่บ้านบ่อยๆนะคะไม่ค่อยได้ลุกเดินไม่ค่อยได้ลุกไปไหนนะคะอาจจะนั่งอยู่โซฟานานๆหรือว่าบางทีนอนพักกลางวันบ้างอ่ะคือใส่ตัวนี้มันก็รู้สึกว่ายืดนะคะ
ค่ะ ใช่
อ่า
ยืดจริงๆนะคะยืดนะในช่วงสะโพกนี่คือยืดขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างหลังอะ
เยอะมากได้ถึงสี่สิบแปดนิ้วอ่ะ
ยืดเยอะมาก ใช่ค่ะแล้วตรงนี้นะคะอันนี้แอบปลดไว้นิดนึงนะก็จะเห็นว่าเมื่อกี้มิงก็ให้ดูใช่ไหมคะว่ามันมีเชือกคือถ้าอยากจะแน่นคุณก็มัดใช่ไหมคะให้มันดูมีเอวอ่าแต่ถ้าอยากจะคลายนะคะก็อยากให้ดูตรงนี้เนาะ
เออ อ่า ค่ะ ค่ะ
ว่าเราสามารถที่จะคลายแล้วก็ ดึงออกไปได้อย่างนี้เลย
แสแสดงว่าค่ะ
ก็คือกินได้อีกเยอะเนาะ
ค่ะ
เนี่ยนะคะเนี่ยเอวคือขยายได้เยอะมากเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวใส่แล้วนะจะได้ไหมใส่แล้วจะแบบว่ารัดพุงไหมถ้ารัดก็คือ